ล้อและยางเนี่ย ร้อยละ 80% ที่เข้ามาซ่อม <coughs> กับศูนย์ สูบลม ยางแตกเปลี่ยนยางในทั้งสิ้นเลยยางในไม่ต้องยางนอกไม่ต้องเปลี่ยนนะ ถ้ายางนอกมาเนี่ยประเภทว่าบาดมาหรืออะไรมาเนี่ย มันซ่อมไม่ได้ นะครับแต่จริงๆแล้วมันยังมีแผ่นปะยางนอกอยู่ ถ้ายางในมา ให้ใช้เทคนิคนี้เปลี่ยนให้เขาเก็บยางในเข้ามาถ้ายางใน ยังอยู่ในสภาพที่ใช้ได้เก็บแล้วให้ พรรคพวกของเราปะรอ เราจะมีชุดปะ เราจะเปลี่ยนยางในให้ทุกคนน่ะไม่ได้100 เส้นเราก็ตายแล้วเอาเงินที่ไหนไปเปลี่ยน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะ ใช้วิธีหมุนถอดของเขาออกเอาของใหม่เข้าคนท้ายๆถึงจะได้ ยางในเก่าที่มีการปะอย่างดีเพราะฉะนั้นจะมีอุปกรณ์การปะอย่างดีไม่ใช่ใช้กาวธรรมดาปะนะครับ เริ่มต้น ดูเลยนะครับเดี๋ยวจะ หันหลังมาเลยฮะอ้อมเลยก็ได้นักเรียนมา อนักรจอดเกียร์จอดครับเกียร์ป้า รถมีรถเนี่ยฮะ รถจักรยานมีเกียร์จอดด้วยนะ เกียร์ว่างนะฮะหรือเกียร์จอด โอเคนะโอเคครับนี่คือเกียร์จอดเกียร์จอดคืออะไร ทุกครั้ง ที่เราจะซ่อมรถ ทุกครั้งที่เราจะซ่อมรถรถเข้ามาในเต็นท์ปั๊บหนึ่งจานหน้าจานเล็กสุดเท่าที่จะมีอย่างเช่นตัวนี้มันมีจานหน้า3ใบ เราจะใส่จานหน้าจานเล็ก 2เฟืองตัวท้ายจะต้องอยู่ในเฟืองท้ายสุดอันนี้คือเฟือง service นี่คือลักษณะการ สับเกียร์สำหรับการ service โดยตรงอยู่ในตำแหน่งนี้เพราะเวลาเราถอดล้อเราใส่ล้อจะอยู่ในตำแหน่งเดิม โดยวิธีการหนึ่งคือ ตีนผี เห็นไหม ตีนผีเนี่ยถ้าเกิดเราไว้ตำแหน่งนี้เนี่ยตีนผีจะอยู่ในตำแหน่งที่ พัก ไม่ทำงานแต่ถ้าเกิดสับ นักกรสับจัน เอาใหญ่สุดเลยขึ้นไป ดูจังหวะของสลิงนะตีนผีทำงานแล้ว พอครับ โอเค จะได้ว่าตีนผีนั้น ง้างสุดโดยถ้าเกิดสับเป็นจานหน้าจานใหญ่เมื่อไหร่ตีนผีเนี่ยจะดึงมาทางด้านนี้เลยหมายความว่าตีนผีทำงานด้วยแรงของสปริง สปริงมันจะง้างอยู่ตลอดเวลาผล สปริงมันจะล้าตัวได้เร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่เขาไม่รู้เรื่องเลยสับอยู่อย่างเงี้ยขี่มาตลอดทางเป็น10 ปีเป็นปี2 ปีเนี่ยแล้วมาบอกเราว่าอาจารย์ครับสับเกียร์ไม่ค่อยเข้าไม่แม่นเลยเพราะอะไรสปริงตีนผีมันล้าเพราะคุณง้างอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับเราใส่รองเท้าแล้วมีการระเบิดรองเท้าเอาง่ายๆรองเท้าเราเนี่ยเราใส่ถุงเท้า พอเราถอดถุงเท้าออกแล้วเราใส่ทีนึง หลวมไหม หลวม เหมือนกันนั่นก็คือว่า รถเนี่ยเวลาเรา safe เราจะใช้เกียร์จอดโดยดีทุกครั้งเพราะฉะนั้นแนะนำลูกค้าเขาหรือแนะนำคนที่เข้ามาใช้บริการว่ากลับบ้านนะ ให้ปักไว้ตำแหน่งนี้ทุกครั้งเป็นการถนอมตีนผีเพราะฉะนั้นเวลารถเข้ามาปั๊บเราก็จะมาจอดอยู่ในตำแหน่งนี้ โอเคนะครับ อ้าว หลังจากนั้นรถรุ่นนี้ สอนมาแบบไหน สอนยังไง เป็นแบบสอนกลางหรือสอนใหญ่ใช้สำหรับ แบบมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้ ดีสเป็นดีส สายน้ำมัน ดูเทปที่สายเป็นดีสน้ำมัน สาย ดีสายดีอย่างถอดแล้วเบรกก็ยังเหมือนเดิม นะครับเริ่มต้น เมื่อเราตั้ง stand แล้วถอด ปลดเร็วออกนะครับ ตัวหมุนเนี่ยจะอยู่ฝั่งเดียวกับฝั่งนี้ เมื่อเราพับแล้วเนี่ยเราเรียกว่ามันปลดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ไม่ใช่ใส่แล้วมันปลดออกช้าอย่างเงี้ย ถ้าใส่อยู่ในตำแหน่งนี้เวลาเราทำงานโอ้โหตายแล้วช้าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของปลดเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราวางตำแหน่งหนึ่งทำยังไงก็แล้วแต่เพื่อให้มัน ดึงออกมาได้เร็วที่สุดตรงไหนก็ได้นะครับแต่อย่าไปตำแหน่งที่ดึงออกมาช้านะครับ ตายดีที่สุดก็คืออยู่ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนะครับเดี๋ยวอาจารย์ครูขอแบบนี้เลยนะครับเพราะเวลาเราอยู่ข้างหน้าปั๊บ เวลาเราอยู่ด้านหน้ารถ เราจะได้ดึงอย่างนี้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเอาไว้อย่างนี้ มันดึงไม่ออก ดึงออกได้ช้าผลก็กลายเป็นว่าชุดที่เราเรียกว่าปลดเร็วกลายเป็นปลดช้าไปแล้วเพราะฉะนั้นน่ะให้อยู่ในตำแหน่งนี้มาตรฐานเวลาดึงเนี่ยดึงได้ออกได้เลยนะครับเมื่อเราดึงแล้วเนี่ยคลายตัวนี้ออก โอเคครับนกรถอดล้อเลยครับดูวิธีถอดล้อ นะครับ ได้แล้ว เพราะฉะนั้นถอดล้อปั๊บเนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้ ล้อหนึ่งเซตล้อหนึ่งวงนะฮะนักเรียน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ล้อ ก็จะมีแกนปลด รถส่วนใหญ่แล้วตอนนี้มันจะมีแกนปลดนักเรียนครับถ้านักเรียนคลายออกมาสุดๆแล้ว แกนปลดจะเป็นแบบนี้ แกนปลดแบบนี้ตัวหนึ่ง300 200ถึง350ดูตำแหน่งนะ มันจะมีสปริงที่เรียกว่าสปริงก้นหอย สปริงก้นหอยเนี่ย ส่วนหนึ่งด้านหนึ่งจะเล็กด้านหนึ่งจะใหญ่ ด้านที่ใหญ่จะอยู่ในตำแหน่งของน็อต เพราะนั้นใส่เข้าไปโดยใส่ตำแหน่ง ก้นหอยเล็กไว้ด้านในทั้งสองฝั่ง ให้ด้านใหญ่ชนกับตัวน็อต จำไว้เลยนะถ้าใส่ผิดแล้วเนี่ย ใส่ล้อไม่เข้า
มีสองตัวเหรอคุณครู
มี 2ตัวคนละฝั่งกัน นะครับ เสียพัง250 บาท นะเพราะนั้นเรียนพยายามทำให้ดีนะครับ นี่คือการปลดนะฮะชุดล้อเนี่ย ชุดนี้อเล็กริมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาท ฝั่งนี้เป็นดิส เวลาเราจะทำงานเปลี่ยน ยาง เราจะฝั่งไหนคว่ำ ฝั่งดิสคว่ำ หรือฝั่งนี้คว่ำ นักเรียนนะเราช่างยนต์นะ ช่างกลนะช่างนะไม่ใช่อยู่แผ่นนี้ปั๊บคว่ำนี้เลยแน่นดีดิสเบี้ยวแน่ เพราะฉะนั้นคว่ำปั๊บเนี่ยอยู่ๆผมจับคว่ำเลยว่าง ไม่ได้การทำงานแบบช่างที่มีมาตรฐานเราเรียนอยู่ในโรงเรียนเพราะฉะนั้นควรจะหาพื้นหรือหาพรมหรือหาอะไรที่มันค่อนข้างนุ่มหาผ้ามาวางก็ได้ วางแล้วถึงจะเริ่มงัดยาง ตอนนี้มันก็จะมีอุปกรณ์งัดยางอาจารย์ครับขออุปกรณ์งัดยางครับโอเค ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดงัดยาง มีทั้งหมด3ตัวต่อ1ชุด3ตัวต่อ1ชุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ซื้อให้ดีถ้าซื้อไม่ดีงัดปั๊บ หัก โอเคเดี๋ยวให้นักกรลงงัดให้ดูโอเคครับดูนะ
ใช้จริงๆใช้สองตัวแต่อีกตัวคือ spare
ล็อกไว้ครับ
หัก
ครับ
ถ้าหักขึ้นมาเราจะมีอีกตัวคือ spare
ครับ คือ นะลองดูนะ เกี่ยวไว้แล้วก็รูดเลย ตอนนี้รูดเนี่ยดูให้ดีนะบางคนเนี่ยไม่มี รูดปั๊บออกมาแล้ว โอเคนักกรถอดทั้งยางนอกยางในเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรอีกอย่างหนึ่ง เมื่อเราถอดมาแล้วเหมือนกับขั้นตอนถอดพวกมอเตอร์ไซค์เลย โอเค นี่นักเรียน เมื่อถอดมาแล้วเขาบอกว่า ผมเนี่ยยางแตกประจำเลยปะเสร็จแล้วก็แตก เวลามาอบรมของเราเนี่ยจะรู้ก็แตกสรุปแล้วมันค้นพบอะไร ยางนะไอตัวล้อแบบเนี้ยไม่ใช่เป็น tubeless เดี๋ยวนี้นะล้อจักรยาน tubeless tubeless เนี่ยหมายความว่าไง
ไม่มียางใน
ยางในใช่ รถจักรยานเนี่ยเหมือนมอเตอร์ไซค์เหมือนรถยนต์เลยอยู่เนี้ย ล้อไอตัวขอบล้อเนี่ยทำเป็นแบบ tubeless ไม่ต้องใช้ยางในก็มีการขึ้นเนี่ยขึ้นยาก นะครับแต่ถ้าตัวนี้ไม่ใช่เพราะราคาถูกมันก็จะมี แผ่นยางรอง เพราะว่าตัวขึ้นซี่ลวดเนี่ยหัวซี่ลวดอยู่ข้างบน แล้วเจอปัญหาอะไรรู้ไหม
ทิ่ม
ทิ่ม ไอตัวขอบลวดเนี่ยพอเราออกมาแล้วเนี่ย รูปสักนิดหนึ่ง นักเรียนครับเพื่อไม่ให้เราทำงานซ้ำสองซ้ำสาม เสียเวลาเราลองจับดูรูปสักนิดหนึ่งมีอะไรติดอยู่ไหมถ้าไปโอ้ยสะดุดตรงนี้แสดงว่าคมยังไงเสียเมื่อเราสูบลมเปลี่ยนยางเข้าไปใหม่เมื่อสูบลมปั๊บแตกอีก จับสักนิดหนึ่งทำความสะอาดหน่อย ใช้มือเนี่ยนะใช้มือไม่ต้องใช้ผ้าลูบดูสักหน่อยว่ามันคมไหมถ้ามันคมก็คือติดจากนี้ปั๊บเนี่ยเราอาจจะต้องมีการเปลี่ยน ผ้าเปลี่ยนยางรอง
ไม่มี
ไม่มีเรามีเทคนิคเรามีสารพัดช่างนะครับทั้งเทคนิคทั้งสารพัดช่างช่วยกันพันรอบเลย
ใช้
ตัวนี้
ไฟ
นะเทคนิคของเรา
สองสามรอบ
ตัวยางรองตัวเนี้ยอยู่ประมาณ เส้นหนึ่ง100 กว่าบาท100 กว่าบาทบางคนเนี่ย ถึงขั้นเอายางในมาตัดแล้วทำได้ไหมได้หนาไหมหนาดีใช้ยางในเลยก็ได้ นะครับว่างๆใครก็ทำเตรียม spare ไว้เผื่อไว้ก็ได้ นะครับพวกนี้เนี่ยถ้าคนสำหรับคิดจะไปเปิดร้าน modify ได้มันจะถูก
ของผมก็ทำ
ผมแนะนำเลยนะครับอยู่บ้านลองเปิดร้านที่บ้านทำเลยนะครับอันนี้แบบนี้ ยางในเนี่ย โอเคครับยางในเนี่ยมีการปะมาแล้วเห็นป่ะ เราต้องซ้อมปะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะระเบิดรูให้ปะเพราะนั้นปะแล้วเนี่ยจะแบ่งกลุ่มออกไป เมื่อปะ เอาถอดประกอบก่อนแล้วเสร็จถึงจะให้ปะนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทุกคนจะได้ถอดล้อ ถอดยางในมาประมาณนี้ใส่กลับ คืนเข้าล้อหมุนล้อให้หมุนได้เหมือนปกติรอบต่อไปหลังจากสิ้นตรงนี้แล้วเราจะมาปะยาง รู้ว่าเทคนิคการปะยางเราจะทำยังไงล้อพวกนี้ดูนะมันจะมีบอกว่าขนาดเท่าไหร่ 27.5 คูณ 1.75 เพราะฉะนั้นเนี่ย 1.75 ก็คือ diameter หรือความขนาดความโตของตัวล้ออันนี้ขนาด 1.75 ใหญ่สุดอยู่ที่ 2.5 ยางที่มันบวม พวก fat bike หรือ fat bike fat แปลว่าอ้วนไอ้พวกล้อโตเห็นป่ะ ไอ้พวกล้อโตเนี่ย พวกนั้นน่ะยางในจะมีขนาด 26 หรือ 27 เหมือนกันแต่ขนาดความโตของยางมาก ใช้ pressure เท่ากันไหมเท่ากันคุณสูบ 60 ก็สูบเท่ากันแต่ปริมาณลมอัดมากกว่าเท่านั้น นะครับ pressure เท่าเดิมปริมาณก็มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องดูก่อนว่ายางไซส์อะไรเขามีบอกอยู่27 1คูณด้วย 1.75 เราก็มาดูในสต็อกของเราว่าเรามียางในไซส์อะไร เล็กกว่าพอได้ใหญ่กว่ามากๆไม่ได้เพราะนั้นมันเบียดไซส์กันได้อยู่ นะครับ เมื่อเราได้ปั๊บเนี่ยเริ่มต้นการใส่อ่ะนักกรลองดูเลยครับ ดูนะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญนะฮะในด้านของการใส่ยางใน ใส่ยางนอกก่อนแล้วค่อยใส่ยางในดูนะใส่ยางนอกเข้าไปก่อนข้างหนึ่งแล้วถึงจะใส่ยางใน นะครับ ยางนอกแบบนี้เนี่ย เราเรียกว่ายางขอบลวด นักเรียนยางขอบลวดนี่ก็คือขอบของมันเนี่ยมันจะมีลวดขึงไว้สลิงขึงไว้ แบบนี้แข็ง ถูก และอีกมีแบบหนึ่งราคาถูกไว้สำหรับพกพาเราเรียกว่ายางขอบพับพับได้เลย ตัวนั้นจะราคาแพงกว่างัดง่ายกว่าดูนะเริ่มใส่จากตำแหน่งของ ตัวนี้เข้าไปก่อน นะฮะตรงช่อง ค่อยๆนะฮะ
ต้องสูบลมนิดหน่อย
นักเรียน ยางมาใหม่ไม่บวมแบบนี้ สูบลมยางเข้าไปสักนิดนึงก่อนที่จะใส่ให้แบนๆเลยใส่ไม่ได้แบนๆเลยใส่ไม่ได้ นิดเดียวนะฮะใส่ไปนิดนึงให้มันพองเข้ามาหน่อยเท่านั้นเอง โอเคครับ อ่ะพอแล้วครับ โอเคครับ ดูเหมือนง่ายนะครับเพราะว่าพี่เขาทำมาตั้งแต่ Bike for mom นะฮะ จนมาตอนนี้ Bike for dad โอเค เช็คให้ดีนะ ตอนนี้เราเริ่มขึ้นขอบแล้ว เพราะนั้น ต้องคัดแล้วคนมือแข็งมือใหญ่ มาเปลี่ยนล้อ นะครับ โอเค ถ้ามือไม่ได้ใช้ พลาสติกงัดถ้ามือไม่ได้ให้ใช้พลาสติกงัด โอเคมันนิดหนึ่งพี่ หลังจากนั้นเนี่ยเช็คดูว่า เข้าไหม ครบไหม แต่เดี๋ยวเวลาเราสูบเนี่ยอย่าเพิ่งสูบปั้งที60สูบปั๊บนึงแล้วก็มาลองบีบทั้งสองข้างเพื่อให้ยางในมันรัดตัวก่อน สูบเลยครับ ตอนนี้สูบอยู่ นักเรียนครับสูบที่รุ่นนี้เราซื้อมาเนี่ยมีเกจวัดปอนด์ด้วย ทำไม ถ้าไม่มีเกจวัดปอนด์ก็เหมือนคนตาบอด ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เลยใช้วิธีคำอย่างเดียวแล้วคำนี้เราบอกได้ไหมว่ากี่ปอนด์
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมีบอกว่าใช้40หรือ60ปอนด์นะครับหัวจุ๊บ อาจารย์ณรงค์ศักดิ์เน้นมาเลยรอบที่แล้วเนี่ยทำกันแล้วไม่ได้เรื่องเลยหักหมด จุ๊บจะมีอยู่2ตัวเวลาซื้อนักเรียนซื้ออยู่บ้านซื้อแบบนี้ เพราะอะไรใช้ได้ทั้งจุ๊บเล็ก จุ๊บใหญ่ นะครับตอนนี้เนี่ยเราใช้จุ๊บใหญ่อยู่แล้วก็มาใช้ชุดใหญ่เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็ล็อก ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก นะล็อกแล้วถึงสูบ แต่ที่สำคัญนักเรียน ตัวใหญ่เนี่ยล็อกได้ แต่ตัวเล็กก็คือสูบเล็กเนี่ย ตัวล็อกมันแข็งให้เอามือประคองที่ หัวจุ๊บก่อนแล้วถึงจะดึงทั้งดึงเข้าแล้วก็คลายออกเพราะไม่เช่นนั้นแล้วหัวจุ๊บมันจะหักนะครับอ่ะลองดู เดี๋ยวจะบอกวิธียืนสูบด้วยสูบยังไง
เห็นตรงนี้ด้วยนะใส่เข้าไปแล้วให้ดัน ตัวนี้
ครับให้ดันเข้าไปไม่งั้นมันดึงแล้ว
ให้กด มันจะหนีบยางนอกมันจะหนีบ
ยางนอกจะดีเพราะว่าตรงนี้เป็นส่วนที่แข็งที่สุดของมันนะครับดูนะครับอันนั้นก่อนช้าๆนิดนึง ครับโอเคนะล็อกอย่างนี้นะ อ่ะ โอเคผิดหยุด โอเคหยุดก่อน จังหวะสูบไปเลยครับเอาไป
ยอก
สูบเนี่ย
เหี้ย
เขาสูบอยู่แบบนี้
เมื่อย
เอาเถอะไม่กี่คันหรอก กลับไปกินยาแน่นะเตรียมยาดมยาอมยาหม่องไว้ได้เลยเพราะฉะนั้นการสูบเนี่ย ใช้อย่างเงี้ยบอกเฮ้ยอาจารย์ทำไมต้องเล่นท่า คุณจะสูบได้นานขึ้นเพราะอะไรเราไม่ได้ใช้แขน แต่เราใช้ทั้งตัวเป็นไงครับ
กด
กด นะครับเหมือนกับเรายกของหนักเนี่ยเฮ้ยอาจารย์ทำไมต้องนั่งตัวตรงแล้วก็ยกขึ้นมา ทำไมเราไม่ยกขึ้นมาอย่างนี้เลย ยกสัก10 ชิ้นน่ะคุณจะรู้ว่าหลังคุณเริ่มปวดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสูบเนี่ยนะครับกดไปอย่างนี้ นะครับ
เหนื่อยยังครับผม
โอเค
พอก่อน อันนี้ก็
พอก่อนเช็คนิดหนึ่ง ยังแข็งอยู่นะครับแต่แรงไม่มี
เช็คดูว่า
รู้สึกว่าสูบไม่เข้า
ยางมันบีบทับยางในอยู่ไหม
เช็คดูก่อนนะครับว่าบีบทำไมเพราะสูบดูตะเกียเหมือนจะสูบไม่เข้า น่าจะยางแบนมา ยางรั่วมา ยางรั่วอยู่ ยางรั่วอยู่
สมมติว่าเสร็จแล้วก็
ท่าสวยด้วยครับ
ต้อง
อะไรครับ
ใช้ท่าด้วย
นี่ครับ
ครับ เราจะใช้น้ำหนักตัวของเรากด ขึ้นไหมครับ
ความดันตกนะครับคุณครู ผมสูบทั้งวันแน่เลย
ยางรั่ว โอเค
แสดงว่ายางรั่วครับ ยางรั่วอยู่ที่ ไม่เป็นไรเสร็จแล้วเราก็ใส่
นั่งนั่ง
ใส่ตัวแกนปลดเรียกว่าอะไรนะนักเรียนตัวนี้ เรียกว่าอะไร แกนปลดเพราะนั้นเนี่ย รถเขาเก่าๆมากๆฮะ อาจารย์ดูด้วยนะรถเขามาแบบเนี้ย มันทำให้รถเนี่ยวิ่งไม่สะดวกแล้วเป็นผมเนี่ยก่อนที่ใส่กลับ ผมจะเอาจาระบีรูดนิดหนึ่งแล้วใส่กลับเข้าไปเพราะตัวเนี้ยเป็นตัวรองรับน้ำหนักของรถทั้งคัน จุดหมุนด้วย เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ฝืดมันจะฝืดเพราะฉะนั้นนะเอาจาระบีรูดสักนิดหนึ่งแล้วถึงยัดเข้าไปนะครับ
ประกอบเลยนะครับ
ครับ ใส่เข้าไป อันนี้ด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะถอดด้านท้าย
ปล่อยน้ำหนักได้เลย
ปล่อยได้เลยครับ ตัวนี้มันจะนั่งอยู่บนแกนปลดแล้วก็จี นะครับตั้งให้ตรงนะ
มันปรับล้อตรงกลางได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวจะบอกวิธีการปรับ โอเคนะก่อน วิธีการปรับล้อให้อยู่ตรงกลาง บีบเบรกหน้าไว้ มันจะอยู่ตรงกลางเอง
ครับ อันนี้มันจะตึงมือเราเองนะ
ใช่ครับเอาแค่ตึงมือ โอเคไหม หลังจากนั้นเนี่ยยกแล้วลองหมุนดูนะครับติด ไม่ติดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่ทำแบบผมเนี่ย เสียบเข้าไปล็อกเลยรับรองว่าติดเบรก อันนี้เป็นเทคนิคที่จะทำงานได้เร็วขึ้นคือใช้เบรกเนี่ยเป็นตัวกำหนดก็คือล็อกมันไว้ก่อนเลยแล้วใส่พอใส่ไปปั๊บเนี่ยบีบเบรกแล้วล็อกมันจะอยู่ในตำแหน่งที่ตรงที่สุดเร็วที่สุด นะครับอันนั้นก่อนล้อหลัง ดูล้อหลังเนี่ยจะค่อนข้างยากนะค่อนข้างยากเวลา ใส่เวลาถอดง่ายเวลาใส่ยาก โอเค จะลอยนิดนึง โอเค โอเคเหมือนกันครับนักกร เอาใส่ให้ดูเลยครับพอไม่นักกรไม่ต้องถอดดูดีนะจะถอดใส่ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
ครูไม่เปิดยางอีก
ดูให้ดีดูให้ดี ดูเวลาใส่ ถอดง่ายใส่ยาก ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต้องลองหมุนด้วยนะไม่ใช่ว่าใส่แล้วคุณขับไปได้เลย
หลังไป
ไม่หมุนอีก
โซ่มันต้องอยู่เฟือง
เปิดจอด
เฟืองจอด
จอด
ครับผมลองไปแล้วพี่
เนี่ยถ้าเราล็อกไม่ได้เดี๋ยวให้คลายที่มือ
หมุนนะครับดูนักเรียนดูนะครับ อาจารย์ลองยกล้อแล้วหมุนดู โอเคถ้าหมุนได้จบนี่ถือว่าใช้ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาสอบนักเรียนนะ นักเรียนเทสทุกคนเนี่ย ต้องทำแบบนี้ ยกหน้าหมุนใช้ได้ยกหลังหมุนใช้ได้นี่คือว่าจบ นะครับ พอได้ไหม
อ๋อกดโซ่เฟืองไหนเราก็ใส่ไปเฟืองนั่นนะครับ
ไม่ใช่ครับ ปลดโซ่ต้องอยู่ที่เกียร์จอด
เกียร์จอดคือเฟืองไหนครับมันมี8เกียร์เนี่ยครับขอโทษ
เล็กสุด
เล็กสุดเฟืองที่เกียร์ที่8
ใช่ครับ กับเฟืองไหนก็อย่าไปตามเกียร์เฟืองเล็กสุด
ครับคุณครู
หน้าเล็กหลังเล็กนี่คือเกียร์จอด
ครับคุณครู
นะ ถ้าอันไหนได้อันนี้ก็เกี่ยวไว้แล้วอันนี้ปั๊บถ้ายังตึงอยู่อย่าเพิ่งรูดนะแล้วก็ไล่ลงไปบีบลงไป เห็นไหมมันยังตึงอยู่เราเอาขอบเนี่ยงัดเนี่ยเบาๆเราก็ไล่งัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพอหลวมก็ค่อยรูดเอานะ
พี่ใหญ่ปล่อยลมออกยังอ่ะ
ลมออกแล้วมั่งออกแล้วเนี่ย เห็นไหมสำคัญว่าเราใส่อันเดียวก็ได้แต่เรางัดมันจะกดยากเราต้องบีบยางลงไปบีบยางลงไปให้มีช่องแล้วเราแหย่ อย่าไปเยอะๆมันจะชิดเอาสักระยะประมาณนี้ เอาใกล้ๆกันเราใจร้อนเราไปไกลๆมันไม่ลง
ครับ
พอเดี๋ยวพอหลวมนิดเดียวมันก็สบายแล้ว
ใช่
อ่ะ พอยางนอกมันซ้อนเข้ามาอยู่ในยางในเยอะไป ต้องปิด แล้วก็ใส่
ล็อก
รู้ยังไง
<laughs>